ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Boss pornpipat นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว น้ำตกกระทิงนะครับผมน้ำตกกระทิงเนี่ยมันจะดูเหมือนกระทิงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปรับชมที่น้ำตกกระทิงกันดีกว่าไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตกกระทิงนะครับผม อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาเพชรกูฏนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกกระทิงนะครับผม แต่ก็ถ้าดูแล้วทางค่อนข้างก็น่าจะห่างจากที่จอดรถประมาณ150 เมตรนะครับ น้ำตกกระทิง บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับเปลี่ยนจากเที่ยวทะเลมาเที่ยวน้ำตกแทนนะครับตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ใกล้ปีใหม่เนาะครับ แล้วก็ช่วงเดือนธันวานี่ทะเลจะคนเยอะมากนะครับผมก็เลยมาที่นี่แทนนะครับ ทะเลก็ไปบ่อยแล้วด้วยนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปชม โดยรอบกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม ไป รองเท้าเปียกช่างมัน ตรงนี้นะครับก็ถึงจุด น้ำตกนะครับ มันจะมีเป็นชั้นๆนะครับ ตรงนี้คาดว่าไม่มีป้ายนะว่าเป็นชั้นที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ได้เลยนะครับสวยนะครับ น้ำตก กระทิงนะครับมีกระทิงหรือเปล่าไม่รู้ สวยนะครับบรรยากาศดีนะครับแค่แถวทางด้านทางหน้าผมนี่ก็จะเป็นพวก เป็นน้ำตกลงไปแล้วก็มีกิ่งไม้ทับซับซ้อนอยู่มีเถาวัลย์นะครับดูสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เป็นจุด ที่แบบเหมาะกับถ่ายรูปมากนะครับว่า จะมาถ่ายรูป กับน้ำตกเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับไปชมจุดนี้ดีกว่าครับผม น้ำตกที่นี่มีปลาเหมือนที่น้ำตก พิ้วเลยนะครับมีปลา เยอะมากนะครับ คุ้นคนมากเลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป ชมจุดต่อไปกันดีกว่านะครับผมไป ที่น้ำตกกระทิงนะครับ น้ำตกที่นี่ครับก็มีตั้งแต่ ชั้นที่1ถึงชั้นที่9นะครับแต่ไม่รู้จะพาหมดทุกชั้นหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เจอกับ สะพานนะครับ เป็นจุดที่ ถ้าใครมาถ่ายรูปนี่น่าจะได้มุมสวยๆได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไป ดูมุมถ่ายรูปกันดีกว่า นะครับสะพานน่าจะอดนะครับเพราะว่า เขาน่าจะปิดปรับปรุงนะครับงดใช้งานซ่อมแซมว่าไม้อาจจะผุด้วยไง <laughs> ไม่รู้นะครับ ก็เลยอดถ่ายรูปมุมนี้เลยสวยมากเลยนะครับถ้าถ่ายรูปมุมนี้ ไม่เป็นไรครับถ่ายข้างสะพานก็ได้ <laughs> นะครับ มุมนี้เลยครับ ตอนนี้ป้ายด้านหลังผมนะครับก็จะเป็น น้ำตกชั้นที่3นะครับชั้นที่3เดี๋ยวเราจะขึ้นต่อไปเรื่อยนะครับจะถึงชั้น9หรือเปล่านะครับไป รับชมกันต่อครับผม
ฝั่งนี้
โอ้ อยู่ตรงนี้ผมขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับปลาก่อนนะครับ เจ้าปลาน้อยโอ้ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับป่ากับเขาครับรักป่ารักเขาแต่เขาไม่เคยรักเราเลยนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับผมก็จะเดินตามทาง ข้างน้ำตกไปนะครับเนื่องจากว่าได้ใกล้ชิดกับน้ำตกมากกว่านะครับ ก็เลยเดินทางนี้แหละ ถึงมันจะลำบากแต่ว่ามันก็มีสีสันนะครับ
เมื่อกี้บันไดดีกว่านี้อีก
ทางนี้
ทางอะไรก็ไม่รู้
อาจจะรกหน่อยแต่ผมว่าโอเคนะครับสำหรับผม ไปลุยกันดีกว่า สุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะไปทางป่านะครับแต่ว่า สีภรรยาผมไม่พอใจนะครับอยากจะเดินทางให้สบายนะครับไม่เป็นไร ก็พาไปนะครับผม หลังมาเที่ยวต้องมาคนเดียวนะครับอย่ามาหลายคน อย่าพาแฟนมา <laughs> จะลำบาก เอาละครับผม รับชมมันต่อ เราไปกันต่อนะครับ ชั้นที่4ถึงชั้นที่9นะครับผม เฮ้ยเห็นบันไดแล้วรู้สึกเหนื่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อท่านผู้ชมผมก็ไปได้นะครับผม ขอให้มีคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆผมก็ดีใจแล้วครับ แต่ตอนนี้ แม้แต่ตอนนี้จนบัดนี้ยังไม่มีใคร <laughs> Subscribe ผมนะครับเนื่องจากว่าผมก็ไม่สามารถจะเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะครับก็มาเที่ยวก็เสียตังค์ฟรีนะครับแต่ก็มีความสุขที่มาเที่ยวนะครับ ดีกว่าเลิกหยุดงานมาแล้วก็อยู่แต่ห้องอยู่แต่อะไรนะครับมันก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับ มันหยุด2วันนะครับก็มาเที่ยวที่จันทบุรีตอนแรกมีแผนว่าจะไปกาญจนบุรีครับแต่ติดตรงที่ว่า มีเวลาน้อยนะครับมีเวลาแค่1วันนะครับเพราะอีกวันนึงผมดันนอนตื่นสายนะครับ <laughs> ก็เลยมาที่จันทบุรีแทนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากกาญจนบุรีที่เราจะไปเนี่ยก็คือมันไกลมากก็เลยมาที่จันทร์แทน แล้วก็ถ้าเกิดไปกาญเนี่ยเราต้องไปนอนนะครับ2วัน1คืนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็มีแผนที่จะเที่ยวที่นู่นเหมือนกันนะครับรอโอกาสนะครับยังไงถ้าอยากให้ไป เที่ยวสนุกที่กาญจนบุรีก็ฝาก Subscribe เยอะๆนะครับ ผมจะได้มีทุนทรัพย์ในการไป เที่ยวที่อื่นนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เที่ยวชมเมืองจันทร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทะเลกระทิงนะครับไม่ใช่น้ำตกกระทิงพูดผิดนะครับผมไป รับชมกันต่อดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าผมขึ้นมาถึงชั้นที่4แล้วนะครับ โอ้ น้ำตกชั้นที่4นี่ก็หอบแดกกันนะครับ ไปชมกันต่อครับ จากชั้นที่4ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นดีกว่า เฮ้ย แย่ตอนนี้ครับ แต่นี้ก็แฟนผมลงไปคนละเหลือคนเดียวนะครับผมต้องขึ้นไปคนเดียว ผมก็เป็นคนแบบว่าอยากเที่ยวทั้งทีก็อยากจะ ไปให้ครบนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ถึงชั้นที่9นะครับ แต่ทางค่อนข้างไกลมาก ตอนนี้แบตผมก็แบตกล้อง GoPro ผมก็ชักเริ่มจะหมดแล้วครับ เหลือ 33% ผมต้องประหยัดแบตให้มากที่สุดนะครับไป เราไปเจอชั้นที่สวยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ถึงน้ำตกชั้นที่5แล้วนะครับ แค่ชั้นที่5เนี่ยไกลสุดยอดเลย นะครับแต่ก็สนุกดีนะครับ แต่เขาบอกว่าอันตรายหน้าผาสูงชันนะครับเนื่องจากว่าชั้นนี้ก็เป็นที่หน้าผาสูงนะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเวลาลงมาต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้ ไปเราชมชั้นที่5ดีกว่า น้ำตกชั้นที่5ครับ โอ้ ยังเหนื่อยเลยครับกว่าจะขึ้นมาถึง ไปชั้นต่อไปครับ ตอนนี้เกิดอุปสรรคนะครับผม ก็คือเป็นท่อน้ำนะครับแตกตรงทางนะครับเลยทำให้เราผ่านไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า กลัวกล้องพังด้วยนะครับถ้าเกิดน้ำก็เลยใส่กล้องก็กลัวจะเป็นไรนะครับแล้วน้ำไหลแรงมากนะครับดู ทางไปตอนนี้เราไปไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองหาที่ทางไปนะครับหาอ้อมไป นะครับ แต่ก็ต้องขึ้นไปถึงชั้นบนให้ได้นะครับ โอ้ได้แล้วครับไปชมชั้นต่อไปดีกว่า ที่ตรงนี้นะครับก็เป็นชั้นที่5นะครับแต่ว่าเป็นผาหินใหญ่ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้น้ำตกที่สุดนะครับ ว้าว อยู่ใกล้ชิดน้ำตกนะครับผม ดูครับผม ไปชั้นต่อไปดีกว่าครับ ไม่รู้วันนี้เราจะขึ้นถึงจุดสูงสุดหรือเปล่า แต่ก็พยายามไปถึงครับ ไปก่อนที่แบตกล้องจะหมด ทางค่อนข้างทุลักทุเลมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ถึงน้ำตกชั้นที่6ชั้นที่6แล้วนะครับ โอ้ เราไปชมน้ำตกชั้นที่6กันดีกว่าครับ ชั้นที่6อยู่เลยนะครับแต่ว่าชั้นที่6ก็โอเคอยู่นะครับ โอ้ย จะไปต่อหรือพอสำนี่ดีนะครับเนี่ย <laughs> ไปต่อครับ ในสุดเราก็เห็นป้ายชั้นที่7แล้วครับ ชั้นที่7แล้ว ชั้น7แล้วครับ เมื่อไหร่จะถึง ไปกันต่อครับ ตอนนี้ชั้นที่8ครับ โอเค ผมขอพัก ตอนอยู่ชั้นที่8ก่อนนะครับ ผมก็ เริ่มไม่ไหวแล้ว ชั้นสุดท้าย สุดท้ายนี่เฮ้ยเลยครับ ดูกันต่อ ชั้นที่8ชั้นที่8นะครับผม ชั้นที่9ไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะนะครับเห็นป้ายคร่าวๆว่าห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าชั้นที่9ขึ้นไม่ได้ผมก็จะไม่ขึ้นเพราะว่า เราทำตามกฎของ กรมป่าไม้นะครับ น่าจะได้แค่ชั้นที่8ครับผม เพราะว่ามันมีป้ายเขียนอยู่ครับว่าอันตรายห้ามขึ้นก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ก็เลย สูงสุดแค่ชั้นที่8นะครับ แต่ก็โอเคนะครับถือว่าชั้นขึ้นมาชั้นที่8ได้ก็โอเคนะครับ นี่ครับป้าย อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ คือเราคงไปต่อไม่ได้ครับผม สำหรับทริปนี้นะครับก็ทริปนี้ก็อยู่ที่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาเพชรกูฏนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่เดียวเขาเพชรกูฏนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นน้ำตก กระทิงนะครับผมที่นี่ก็จะมันจะอยู่จำพวกเดียวกันนะครับ ก็จากที่ผมได้ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่า ผจญภัยพอควรเลยนะครับ ก็คือขึ้นไปนี่แบบ กว่าจะถึงแต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่ก็คือแบบว่า ไกลกันมากครับ ผมลงมานี่หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้เดินไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนาะแล้วกลับมาขึ้นเขาอย่างนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็เหมาะสำหรับสาย adventure นะครับ ที่ชอบปีนป่ายนะครับ แนะนำเลยที่นี่นะครับผมแล้วก็ เป็นสายที่แบบอาจจะเป็นคู่แฟนนะครับ แฟนผู้หญิงหรือว่ายังไงเนี่ยที่ชอบสาย adventure เนี่ยมาได้เลย แต่ถ้าเป็นที่แบบ ไม่ชอบแบบชอบแนวสบายมากกว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเขาที่สูงนะครับ อาจจะ มาได้แต่นั่งเล่นแถวล่างๆได้ครับนั่งล่างก็จะมีน้ำตกมีอะไรให้นั่งเล่นนะครับ โอเคนะครับ ก็ ยังไงก็ก่อนจะกลับ ก็ฝาก นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมยังไงก็คลิปหน้าถ้าผมจะไปเที่ยวไหนนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับไป สำหรับวันนี้ลาก่อนนะท่านผู้ชมกลับบ้านนอนหลับก่อนไม่ไหวแล้วนะครับบ๊ายบาย